ที่วัด
แล้วอยู่ๆจับป๊าป๊าได้ไหม
เฮ น่า เจฟาอยู่ จีโก้
โอ้
เปิดคลิปสุดน่ารักเจนนี่รัชนกสอนลูกสาวน้องยูจินพูดถึงคุณพ่อขณะบวชอยู่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดประทับใจของครอบครัวและแฟนคลับค่ะที่ต่างพากันร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างมากมายหลังจากที่ยิวฉัตรมงคลค่ะหรือว่าสามีของนักร้องสาวชื่อดังอย่างเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้มีการเข้าพิธีอุปสมบทเมื่อช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั่นเองค่ะล่าสุดสาวเจนนี่ได้มีการโพสต์คลิปผ่านช่องทางโซเชียลของตัวเองค่ะที่หลวงพี่ยิวฉัตรมงคลได้โกนหัวบวชแล้วก็เข้าพิธีอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับโพสต์คลิปพร้อมข้อความค่ะบอกว่าขออุทิศบุญกุศลครั้งใหญ่นี้ส่งไปถึงลูกๆที่จากไปทุกคนให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีด้วยเถิดต่อมาค่ะสาวเจนนี่ก็ได้มีการโพสต์ Facebook ค่ะเผยข้อความจากพระยิวค่ะส่งมาบอกว่าอนุโมทนาบุญนะโยมขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปในทุกๆสิ่งที่ทำมีแต่ความสุขไม่มีเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตขอให้ผลบุญส่งให้มีสติมีปัญญาในทุกๆวินาทีนับจากนี้ขอให้โยมและลูกมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตตลอดไปตลอดกาลสาธุและก็ล่าสุดค่ะสาวเจนนี่ได้มีการพาลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องยูจินค่ะมานั่งไลฟ์สดพูดคุยกับพี่ๆ FC และมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะที่มีแฟนคลับของเจ้าตัวนั้นได้บันทึกคลิปวิดีโอค่ะไปโพสต์ลงช่องทาง TikTok ของตัวเองภายในคลิปค่ะเผยให้เห็นว่าสาวเจนนี่ได้มีการสอนลูกสาวเรื่องที่คุณพ่อบวชเรื่องราวจะน่ารักขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้ป๊าป๊าเป็นอะไร
ไฟฟ้า
เป็นพระต้องนอนที่ อุ้ยขอบคุณค่ะ เป็นพระต้องนอนที่ไหน โอ้ยขอบคุณค่ะ เป็นพระต้องนอนที่ไหน
ที่วัด
แล้วอยู่ๆจับป๊าป๊าได้ไหมเพราะว่าป๊าป๊า
เฮน่า เจฟาอยู่
ใช่ พระใส่ชุดสีอะไร
จีโก้
โอ้ แล้วเวลาตื่นมากลางคืนร้องไห้ได้ไหม
มีน่า
เพราะว่าป๊าป๊า
เจฟาอยู่
เป็นพระโอ้
เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆค่ะสำหรับคู่แม่ลูกคู่นี้นั่นเองเอาเป็นว่าทางเพจมาดามเม้าท์ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวของสาวเจนนี่ด้วยนะคะและจะมีเรื่องราวออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ